โอ้ยจะน่ารักไปไหนอะลูก โอ้ต้องมานอนซบพี่ ดูสิพี่นอนเป็นอึ่งอ่างแล้ว เป็นปลาพยูนเกยตื้นแล้วลูก พี่ไม่หนักเหรอคะมีตัง รักพี่ขนาดนั้นเลย โอ้ยซบ โอ้ยซบพี่ โอ้ยรักพี่ โอ้ยนี่ก็นอนหลับสบายใจให้น้อง อืมให้น้องซบ โอ้โหทุกคน ทุกคนดูความดูภาพน่ารักนะคะ ทุกคน ดูภาพน่ารักของมีตังนะคะเขาจะติดพี่เขามาก ใช่ไหมมีตัง มีตังรักพี่ไหม มีตังครับ มีตังครับ ทุกคนดูนำโชคนะคะ พาไปทำหมันหัวอ้วนปุ๊กเลยทุกคน น่าจะแปดโลได้แล้วเนี่ยนำโชคอะ่ะ มีตังครับ เอามีตังนอนชอบพี่เหรอ มีตังนอนชอบพี่เหรอคะ รักพี่ โอ้ยน่ารักไหมคะทุกคน ดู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 ภาพน่ารักค่ะทุกคน พี่ก็ยอมน้องเหลือเกิน ดูดูดู หลับตาปุ้ยเลย มีตังเอ้ยนำโชคเอ้ย ยังเหลือเจ้านำโชคเนี่ยไอ้เจ้ามีตังอะทุกคนไม่ได้ทำหมันทีเนาะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หน้าจะได้พาไปทำหมันได้แล้วให้เขาโตเป็นหนุ่มขึ้นอีกนิดนึง แต่นำโชคทำหมันแล้วค่ะทุกคนอ้วนยังกับปลาพยูนเกยตื้นเลย ทุกคนทุกคนดูภาพน่ารักนะคะ เฮ้ยแมวจรทั้งคู่ค่ะทุกคน เลี้ยงมาเราก็รักเนาะทุกคนเนาะผูกพันกับเขาเนาะ พอเห็นแบบนี้แล้วก็คิดถึงพี่อ่า สีนวล พี่ส้มเข้ามาทุกวันนะคะ ทุกคนพี่ส้มเข้ามาหาน้องมาเล่นกับน้องทุกวัน พี่ส้มส้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรอะลูกเป็นไรอะ โอ้ยรักพี่ ดูภาพน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนดูภาพน่ารักของน้องๆเด็กๆของบ้านนี้นะคะ นี่รักกันดีเหลือเกิน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ ทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ สวัสดีจ้า